สวัสดีครับที่นี่มอบนพาทุกท่านมาที่คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ มาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของนักศึกษาหลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ ที่มีส่วนร่วมในงานออกแบบ ในช่วงของการออกฝึกประสบการณ์นะครับ กับเจ้าของโครงการ แล้วก็ได้รับรางวัลระดับชาติใน งาน Dot Property Thailand Award สองพันยี่สิบสี่ รางวัล Best Resort Pool Villa เกาะสมุยนะครับ จะไปพูดคุยกับน้องเกมนะครับพีรยาวัฒนาบรรจงกุลนะครับ อยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับน้องเกม
สวัสดีค่ะ
น้องเกมตอนนี้เรียนปีไหนแล้วครับ
อยู่ปีห้าค่ะ
ปีห้าก็คือหลักสูตรสถาปัตย์เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ในเบื้องต้นต้องต้องขอแสดงความยินดีนะครับ เห็นบอกว่าเกมนี้เป็นส่วนหนึ่งเลยนะที่ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึงรางวัลนะอ่ามาพูดถึง ในเรื่องของก่อนที่เราจะได้ไปฝึกประสบการณ์หรือว่าฝึกงาน สถาปัตย์นี้เรียนกี่ปีนะ
เรียนห้าปีค่ะ
ห้าปีอ่าแต่ละปีนี้ก็คือเรียนยังไงบ้าง แล้วก็มีช่วงของการฝึกประสบการณ์ในช่วงไหน
ก็
ปีหนึ่งเรียน
ปีหนึ่งปีหนึ่งถึงปีสามนะคะ จะเรียน เอ่อเป็นเขียนมือก่อนค่ะ
อืม
พอขึ้นปีสี่เอ่อปีสามเทอมสองมาก็จะเริ่มใช้เป็นคอมพิวเตอร์แล้วค่ะ เป็นโปรแกรม
อืม
พอขึ้นปีสี่มาก็จะเริ่มเข้าฝึกงานตอนช่วงซัมเมอร์
ครับ
ค่ะ แล้วก็ปีห้าปีสุดท้ายก็จะเป็น thesis
ครับ
โปรเจกต์จบค่ะ
การเรียนก็ถือว่าผ่านมาปีสุดท้ายแล้วจะสำเร็จการศึกษาแล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเกม
ค่ะ เหนื่อยค่ะ
อ่า
ก็อยากจบแล้วเห็นเพื่อนที่เรียนจบสี่ปีก็ก็อยากจบตามแล้วตอนนี้
อ่า เราเรียนตามหลักสูตรของเรานะครับ ก็ต้องมี ในวิชาชีพของเรานะครับ เรื่องของ
ค่ะ
การฝึกประสบการณ์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาไปฝึกที่ไหนนะ
ฝึกงานไปฝึกอยู่สมุยค่ะ
เกาะสมุย
ใช่ค่ะอยู่เกาะสมุยที่ไปบริษัทนี้จะเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างอะค่ะ
อืม
ก็คือที่เลือกตัวนี้ก็คือจะอยากไปลงพื้นที่ไซต์งานเพราะว่าตอนนี้เขากำลังมีโปรเจกต์ที่เขาทำขึ้นมา
อืม ทำไมเกมได้ไปไกลขนาดนั้น
อาจารย์บีมแนะนำมา
อ๋อก็จะมีเครือข่าย
ใช่
นะครับ แล้ว พอไปอยู่นั่นก็มีส่วนในการ ทำงานร่วมกับ เจ้าของโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆ
ใช่
นะครับ แล้วเกี่ยวข้องยังไงกับรางวัลที่พูดไปเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับ ช่วงต้นรายการ เห็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งด้วย
เป็นส่วนหนึ่ง
อ่าฮะ
เพราะว่าเหมือนเป็นลูกมือของอาจารย์อีกทีหนึ่งด้วย
ผลงานของเราเป็นลักษณะยังไงบ้างที่ที่เรามีส่วนร่วมหรือว่าร่วมออกแบบกับเจ้าของโครงการครับ
ก็ หลักๆเลยส่วนใหญ่ก็จะมีแก้แปลนตามที่ลูกค้าเขาต้องการ
อืม
ก็จะมีขยับหรือว่าขยายห้องต่างๆ ก็มีเคลียร์แบบก่อสร้างค่ะแล้วก็ปั้น ทรี ดี ขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้าเขาได้เห็นภาพขึ้น
อ่า ครับซึ่งเราก็ได้ใช้วิชาชีพความรู้ที่เรียนมา
ใช่
เจ้าของบริษัทเขาได้ เห็นศักยภาพของนักศึกษามออุบลเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ เขาก็มีแบบเล็งๆไว้อยู่ค่ะก็มีบอกว่าก็มีถามทุกครั้งทุกวันว่า
อืม
จบมาจะมาทำงานด้วยไหมอะไรอย่างนี้
อืม เราแสดงว่าจองตัวไปแล้ว
ค่ะ
อืม อ่าก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานเลยนะที่บัณฑิต ของเราที่ ที่มีผู้ประกอบการที่สนใจแล้วก็ มีการจับจองนะครับอ่าแล้วเกมล่ะช่วงช่วงฝึกประสบการณ์คิดว่าตัวเองได้อะไรเยอะไหมครับ
ได้เยอะเลยค่ะเพราะว่า
อืม
ไปทำที่นี่ก็คือ ได้ทำทุกอย่างเลย
อืม
ตั้งแต่เริ่มเขียนแปลน ทำแบบก่อสร้างแล้วก็ทำ ทรี ดี ขึ้นมา
อืม
ก็ได้เจอกับลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็จะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่
โอ้หรือเราเราก็ต้องสนทนาพูดคุยกับชาวต่างชาติด้วยเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าครบถ้วนเลยทั้งเป็นการตลาดอะไรต่างๆอ่าซึ่งเราก็มีในวิชาเรียนอยู่แล้ว
ใช่ครบเลย ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังคิดคิดดูก่อนค่ะ
อืม ครับ อ่ะอยากขอบคุณใครพิเศษบ้างในส่วนในส่วนนี้
ก็ ก็อยากขอบคุณคนแรกเลยก็คืออาจารย์บีมค่ะอาจารย์กรกิจที่ไปรับรางวัลด้วย
อืม
ก็คือ ถ้าอาจารย์ไม่แนะนำไปก็ ก็เราก็ไม่ได้โอกาสในส่วนตรงนี้มา
อ๋อเกมนี้ขึ้นรับรางวัลด้วยเลย
ใช่ค่ะขึ้นขึ้นไปด้วยก็คือไปพร้อมกับอาจารย์เลยวันที่รับรางวัล
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของ นักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวหากว่ามีผลงานดีๆหรือว่า โปรเจกต์สำหรับการศึกษาเดี๋ยวจะขออนุญาตมามาดูมาชม อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ได้
วันนี้ขอบคุณน้องเกมนะครับที่มาพูดคุย กับเรานะครับนี่คือน้องเกมพีรยาวัฒนาบรรจงกุลครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ครับยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ